สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ อัจฉริยะ นำโดรนใต้น้ำค้นหาหลักฐานคดีแตงโม เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 65 นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ได้นำทีมชุดประดาน้ำและโดรนสำรวจใต้น้ำเพื่อค้นหาหลักฐานที่เชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายของแตงโม จนทำให้เสียชีวิต และได้มีการตรวจสอบหาพยานหลักฐานในจุด 3 จุดหลัก คือบริเวณหน้าวัดค้างคาว เลยหน้าวัดออกไป รวมถึงบริเวณท่าจอดเรือที่บรรจุทราย ซึ่งจากหลักฐานที่ได้มาและมีการตรวจสอบพิกัดจากดาวเทียม พบว่าจุดที่จะต้องตรวจสอบและสงสัยว่ามีการทิ้งหลักฐานก็คือมีดที่ใช้ในการเปิดขวดไวน์ ซึ่งนายอัจฉริยะกล่าวว่าอุปกรณ์ที่ใช้เป็นโดรนสำรวจใต้น้ำตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ชิ้นนี้ระบุว่าสามารถดำน้ำได้ลึกถึง 100 เมตร และมีกล้องความละเอียด 4K สามารถบันทึกภาพและวิดีโอได้ 30 เฟรมต่อวินาที สแกนหาวัตถุใต้น้ำและใต้ดินโคลนได้ลึกถึง 1 ฟุต และมีเครื่องส่งภาพมาให้ดูในระบบเรียลไทม์ และสำหรับเรื่องของคดีนายอัจฉริยะกล่าวว่าได้เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานให้กับนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโม เพื่อฟ้องคดีเองก่อนวันที่ 23 มิถุนายนนี้ ซึ่งเป็นวันที่อัยการจังหวัดนนทบุรี นัดฟังคำสั่งในคดีหลังจากที่ได้มีการเลื่อนมาแล้วจากอาทิตย์ที่แล้ว และนายอัจฉริยะได้กล่าวอีกว่ามีพยานหลักฐานที่สามารถดำเนินคดีเอาผิดทางกฎหมาย ในฐานฆาตกรรมได้ และผลการตรวจสอบเสื้อผ้าของคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ท1 ใน 5 นั้น ก็มีคราบเลือดของแตงโมอยู่ด้วย พร้อมกับยืนยันว่าวันที่ 1 มิถุนายนนั้น จะไม่ไปยื่นที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อให้เป็นคดีพิเศษแล้ว เพราะเชื่อว่า DSI จะไม่รับเป็นคดีพิเศษ ขอขอบคุณข่าวจากไทย PBS ออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ